สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่จอดอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดา เป็นตัว 4 ประตูนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ย ปี 2017 นะคันนี้ปี 2017 สวยกิ๊บเลย ราคา 300,000 นิดๆนะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะ ใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะครับ รีบมาจับจอง เดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ มานะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมรถคันนี้นะครับ สวยมากราคาเบาๆเลยนะ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Isuzu D-max All New นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ย 4 ประตู ปี 2017 นะคันนี้ปี 2017 เลย สวยมากนะครับนี่นะได้สีขาวด้วยนะครับ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ชมนะครับ รายละเอียดนะนี่เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงาม ได้ล้อแม็กพร้อมเลย รถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ หน้าหลังเดิมนะนี่ไหมงามอีหลีคันนี้นะครับ รถพร้อมเลยนะ พร้อมหล่อเลยนี่หน้าหลังเดิมๆนะ ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมนะครับ กันชนหน้าเดิมนี่ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะครับ มีล้อแม็กให้พร้อมเลยล้อแม็กขอบ 18 สวยมากนะคันนี้พร้อมหล่อคันนี้พร้อมหล่อบอกเลยนะครับนี่ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ D-Max All New 4 ประตูตัวเตี้ย เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ปี 2017 นะคันนี้ ราคาเบาๆเลย 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมรายละเอียดเลยนี่สีสันรอบคันสวยนะครับนี่ งามคักงามแน่อีพอยแม่นะครับเฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอาเนี่ย <laughs> ใครหารถกระบะ4ประตูอยู่นะตัวนี้เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับ เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะ สวยมากสวยมากนะครับ เนี่ย ประหยัดน้ำมันนะคันนี้นะ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ได้ปี 2017 เลยนะนี่เนี่ยชุดล้อแม็กนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ เบิ่งเอาเด้อนี่ไหม เนี่ยล้อแม็กสวยมากนะล้อแม็กสีดำนะครับ แมทกับรถเลย นี่รถสีขาวนะครับ ใครหานะรถกระบะตอนนี้ รถกระบะ4ประตูตอนนี้กำลังขาดตลาดบอกเลยนะ <laughs> นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดรอบคันนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูให้ชมนะ ส่วนต่างๆต่อไปนะครับ มานะครับ ต่อไปนะมาดูมาชมนะครับ สภาพรายละเอียดภายในนี่4ประตูกว้างขวางนะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับป๊อดงามอีหลีเด้เบิ่งเอานี่ไหมภายในสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูให้ชมนะ ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับโฉมรุ่นตัวเตี้ย ประหยัดน้ำมันนะ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ดูแผงประตูนะ แผงประตูเดิมนะครับเนี่ยกระจกไฟฟ้านะ สวยมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สภาพคงเดิมนะ กระจกไฟฟ้านี่ใช้งานได้ปกติเลย ดูเบาะนะ เบาะสวยนะคันนี้สะอาดสวยงาม เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าสีครีม นี่ อยู่เดิมคงสภาพเลย ไม่มีริ้วรอยเลย ดูเบาะนะ ดู เนี่ยนะครับตะเข็บขอบต่างๆ ดูรูดูลายเบาะลายผ้านะครับ อยู่เดิมเลยนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ เนี่ยดูแก้มนะครับ ดูแก้มดูขอบนะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้ารถมีการใช้งานเยอะๆนะ ขอบตะเข็บนี่ขาดไปหมดแล้ว แต่นี่ยังอยู่เดิมคงสภาพเลย ไม่มีร่องรอยเลยนะ เนี่ยอ๋องามอีหลีเนี่ยคันนี้ไหมนั่นนะครับ ภายในนะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ สะอาดสวยงามมากนะ แอร์เย็นหนาวเลย คันนี้มาดูนะครับ ต่อไปให้ดูเลขไมล์นะ ดูเลขไมล์นะ เลขไมล์190,000นะครับ ไมล์แท้190,000นะ ตัวนี้ก็สมมาพาควรนะครับ ปี 2017 ไมล์190,000นะ นี่นะแอร์แบ็กคู่นะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่ คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเลย จอมีให้พร้อมนะ สวยสวยคันนี้นะครับ 300,000 นิดๆเนี่ยคุ้มนะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนี่ ดูเอาเบิ้งเอาเด้อนั่นป้าดนี่ไหมงามอีหลีคันนี้นะครับ งามคักงามเนี่ยเบิ้งเอาคุณนะครับ ดูฝ้าเพดานเนี่ยฝ้าเพดานเดิมนะ สะอาดสวยงามเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมภายในก่อน วันนี้เราไม่มีผู้ช่วยนะ <laughs> นะครับ มาดูประตูนะครับ ประตูด้านหลังนะ ตัวนี้ 4 ประตูนะครับ เนี่ยแผงประตูเดิมนะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลย แผงประตูสวยมากสะอาดนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยถลอก รอยเลอะรอยเปื้อนนะครับ มาดูเบาะนะเนี่ยเบาะแถวหลังนะครับ เบาะเดิมโรงงานสะอาดสวยงามมาก เป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพเลยนะ สภาพไม่ค่อยได้ใช้งานเลยดูนะ เนี่ยลายผ้านะครับ เนี่ยต่างๆอยู่เดิมเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ อ๋อนี่แม่รถแม่งามคักงามแน่อีพลอยแม่นะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะครับ ภายในสวยสะอาดเลยนะ พร้อมใช้งานบอกเลยคันนี้นะครับ ซื้อไปคุ้มมากนะ นี่นะครับ เบิ้งเอา นี่ D-Max All New นะครับคันนี้นะ D-Max All New เครื่องยนต์ 1.9 เป็นตัว 4 ประตูนะครับ 4 ประตูยก เอ้ยไม่ใช่ไม่ เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นโฉมตัวเตี้ยนะ นี่ ใครหาตัวนี้อยู่นะ รีบมาราคา 300,000 นิดๆนะ นี่นะครับ ต่อไปมาดูเนี่ยขอบประตูนะครับ ดูเม็ดอาร์คขอบประตูนะ เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบเลยนะครับคันนี้สบายใจหายห่วงได้ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับ ประตูรถมีกี่บานนะครับ สมาชิกของเราแกะดูได้เลยนะ ดูเม็ดอาร์คเนี่ยรอยเว้ารอยบากนะครับ อยู่เดิมเลยนะ อยู่เดิมคงสภาพ เนี่ยให้อยู่สภาพแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะ ผมบอกผมย้ำเลยให้ดูให้ชมนะ ถ้าเม็ดอาร์คหายไปแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงของชิ้นส่วนนั้นๆนะ แต่คันนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมเนี่ยอยู่เดิมครบเลย รอยเว้ารอยบากครบนะ ของเดิมโรงงานนะครับ มาดูน็อตประตูฝั่งฝาเดิมนะ ไม่แกะไม่ถอดนะครับน็อตประตูเนี่ยตัวบนตัวล่างสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะ ดูเลยเนี่ยน็อตนะ ไม่มีร่องรอยการถอดการแกะนะครับ คือเนี่ยน็อตไม่ตีงนะ เรียกว่าน็อตไม่ตีงนะน็อตไม่ตีงคือน็อตไม่ขยับนะครับนี่อ่ะต่อไปมาดูเม็ดอาร์ค นะเม็ดอาร์คประตูด้านหลังนะครับนี่ให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะเนี่ยนะมีประตูนะกี่บานแกะดูแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยอยู่เดิมครบนะเนี่ยเราให้ดูให้ชมอย่างนี้นะรายละเอียดรถของเรานะครับนี่สำคัญนะเม็ดอาร์คผมบอกเลยเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องดูนะวิธีดูรถมือสองนะครับเม็ดอาร์คต้องให้อยู่เดิมคงสภาพนะนี่รอยเว้ารอยบากอยู่เดิมเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะเม็ดอาร์คอยู่แบบนี้นะครับนี่ รับประกันการันตีไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ มาดูต่อกันเลยตรงนี้ขอบกระบะนะครับ เนี่ยรถกระบะต้องดูนะขอบกระบะเนี่ยฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะนี่ดูเลยนะครับให้ดูให้ชมแบบนี้จริงๆนะเมื่อเอาเห็นไหม ต่อไปดูแชสซีนะฝั่งขวาเนี่ยแชสซีเดิมนะครับเนี่ยไม่มีดามไม่มีต่อตัวนี้เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะเป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวให้ดูนะครับฝั่งนี้วันนี้เราไม่มีผู้ช่วย <laughs> ดูทีละตำแหน่งที่สำคัญสำคัญเนี่ยล้อแม็กมีให้พร้อมเลยนะล้อแม็กนะครับแม็กขอบ18นะคันนี้แม็กขอบ18นะครับสวยมากล้อแม็กสีดำนี่นะขอบ18นะครับซีรีส์255/50ยางคันนี้ได้ปียาง2021นะยางปี2021เลยนะครับใช้อีกเป็นปีนะดอกยาง ดูเนี่ยประมาณ 80% ได้นะครับดอกยางนะดูใต้ท้องช่วงล่างด้วยนะดูกันต่อเลยนี่คุณนะเบิ่งเอานะ นี่นะครับสภาพแชสซีนะแชสซีฝั่งขวาเดิมนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีน้ำท่วมนะนี่เป็นสภาพแชสซีนะครับดูกันแบบนี้เลยนะ นะครับต่อไปมาดูมาชมสภาพห้องเครื่องยนต์นะนี่นะครับสภาพห้องเครื่องยนต์เป็นส่วนหัวใจเลยนะหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันนะครับดูเครื่องคันนี้เลยนะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่อง DDI นะครับเครื่องแห้งๆใสๆเลยเครื่องเดิมนะคันนี้มาดูสภาพเครื่องนะครับเนี่ยสภาพเครื่องเนี่ยดูเลยนะครับแห้งๆนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเลยนะอยู่เดิมคงสภาพนะครับสีแต้มสีมาร์กต่างๆอยู่เดิมครบนะเครื่องนะครับเครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดน้ำมันบอกเลยคันนี้นะเนี่ยสีแต้มสีมาร์กนะครับสังเกตนะเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับให้เราดูให้เราสังเกตเลยเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอนนะนี่ให้ดูสภาพเครื่องก่อนเนี่ยเบิ้งใสเบิ้งพุ้งหมุนด้วยเนี่ยเบิ้งเอาพุ่นนะครับส่องเข้าไปด้านในดูเลยสภาพเครื่องนะ แห้งๆเลยนะครับเครื่องแห้งไม่ซึมไม่เยิ้มนี่เครื่องช่วงล่างดีมากนะ ต่อไปนะครับมาดูรายละเอียดทีละส่วนของห้องเครื่องนะครับส่วนหน้า เนี่ยดูก่อนเลยเนี่ยแผ่นเพจนะครับเพจเดิมนะเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอนนะถ้าเป็น D-Max นะครับให้สังเกตตรงนี้นะแผ่นเพจจะมีสีชมพูนะสีชมพูแต้มหัวหมุดแบบนี้นะครับไม่ใช่รอยเลอะนะนี่ ไม่ใช่รอยเลอะนะครับ ต้องมีสีชมพูแต้มหัวหมุดแบบนี้นะ เพจเดิมแท้นะครับนี่รูปดูด้านล่างนะปลายน็อตจะเรียบเนียนมือนะครับ รูปดูเลยนะ สมาชิกของเราคานหน้านะครับ ดูไล่ตามเลยเนี่ยคานหน้าฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมเนี่ยนะครับ อยู่เดิมๆเลยคานหน้านะ ชิ้นเดิมเนี่ยเม็ดอาร์คหมุดดุมเดิมหม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมไม่เดิมของ D-Max ให้ดูตรงนี้นะครับ จะมีฟองน้ำนะ ฟองน้ำอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยอยู่เดิมครบทุกชิ้นเลยเนี่ย สติกเกอร์ชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูนะ เนี่ยไม่ขาดไม่หลุดไปไหนเลยนะครับ คานหน้าฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาโทษที ฝั่งขวานะครับ เม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมเนี่ยอยู่เดิมๆเลยนะครับ อยู่เดิมครบนะ แก้มนะครับมาดูเนี่ยย้อนแสงเนี่ยให้สังเกตนะครับ จะมีสัญลักษณ์นะเนี่ย เห็นไหมนี่นะครับส่องเข้าไปนะ จะมีฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว R นะครับ ของเดิมโรงงานนะ แก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับอันนี้ดูเนี่ย มาต่อไปมาดูนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมฝาเดิมนะ แต่ถอดเก็บสีนะ เราแจ้งเรารายงานนะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งขวานะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะนี่นะครับ แต่เม็ดอาร์คของเดิมอยู่ครบเลยคมกริบเลยดูเม็ดอาร์คนะ ขอบตะเข็บเดิมนะครับ ฝากระโปรงนะ แผ่นกันความร้อนเดิมเนี่ยดูขอบดูตะเข็บนะครับ ของเดิมโรงงานนะ สบายใจได้นะครับ ชิ้นเดิมโรงงาน ฝาเดิมแท้แน่นอนนะ ลูกศรเดิมเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดคมกริบเลยดูสังเกตง่ายๆนะครับนี่ นี่ให้ดูให้ชมแบบนี้นะครับ ขอบตะเข็บเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะ มาดูฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยขอบฝากระโปรงฝั่งซ้ายตะเข็บรอยเย็บเดิมเนี่ยดูเลยนะครับ สบายใจหายห่วงได้นะรถมือสองนะครับก็จะมีริ้วรอยอันนี้เราถอดนะ เราแจ้งเรารายงานนะครับ ถอดเก็บสีนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับเนี่ยเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ แก้มซ้ายเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมดูเลยนะ สบายใจได้นะครับรถของเรารายงานอย่างนี้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุดนะมาดูเนี่ยคานหน้า ฝั่งซ้ายเนี่ยส่องเข้าไปด้านในนะครับ จะเห็นนะเนี่ยสัญลักษณ์ตัว L นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนิ้วตรงที่ชี้นี่นะครับ เนี่ยตัว L ของเดิมโรงงานอยู่ครบนะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพห้องเครื่องนะ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูด้วยนะ ติดเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวติดเครื่องนะนี่ ติดเครื่องฟังเสียงเลยนะครับ ขั้วนะสตาร์ทตึมครับผมสตาร์ทตึมได้เนี่ย เนี่ยไม่มีหน่วงนะครับสตาร์ทตึมเลยนะทีเดียวติดชึ่งเลยทีเดียวชึ่งติดเลยนะครับนะ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ นี่มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ นี่นะครับ เราติดเครื่องให้ฟังเสียงรายละเอียดทุกส่วนนะ เครื่องเงียบมากนะครับ ฟังเลยนะ นี่ติดเครื่องอยู่นะครับ ฟังเลยนะ ไม่มีเสียงเคกเสียงสั่น นี่เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องนิ่งๆเลย ย้ำกันอีกครั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะคันนี้ประหยัดน้ำมันทนทานบอกเลยนะมาเบิ้งได้เนี่ย เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อนะครับ ว่าติดเครื่องหรือยังเนี่ยเบิ้งได้เนี่ยสายพานพัดลมเนี่ยหมุนลุมอุ้มลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่คุณนะครับเนี่ยติดเครื่องอยู่นะ เครื่องนิ่งมากนะครับ ไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงสั่นเลยนี่พัดลมหมุนติ้ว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 อยู่หันนะครับ เบิ้งเอาได้นะ <laughs> เครื่องดีคันนี้รับประกันการันตีเลยนะ มาดูนะครับ มาดูมาตรวจสอบเครื่องยนต์นะนี่ ดึงแส้ขึ้นมา นี่ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดึงแส้นะแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ดึงขึ้นมาเลยนี่ดูไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำมันไม่มีกระเด็น รับประกันการันตีเครื่องดีคันนี้นะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยนะ ราคานี้นะครับ 300,000 นิดๆคุ้มนะ ปี 2017 นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพเสียงเครื่องยนต์นะ มานะครับ ต่อไปมาดูส่วนท้ายนะเนี่ยส่วนท้ายนะครับ ฝาท้ายนะกระบะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมเลยแม็กไลเนอร์สวยนะครับ ดูเลยสภาพแม็กไลเนอร์นะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีแตกไม่มียุบไม่ลักษณะนี้คือไม่ได้บรรทุกหนักนะ ดูเลย สวยมากสวยมากนะ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะแม็กไลเนอร์นะครับ สวยนะมาดูขอบกระบะนะครับ ขอบกระบะฝั่งขวาเดิมนะ ขอบตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับนี่ดูเลยน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะ ดูเม็ดอาร์คนะครับ ขอบนอกขอบในนะ D-Max จะมีเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ขอบด้านในนะครับ ให้เราสังเกตนะเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ ดูเนี่ยขอบด้านในนะครับ ขอบกระบะนะจะมีเม็ดอาร์คฝาท้ายเดิมเนี่ยดูเลยนะครับ สวยคันนี้บอกเลยสวยนะ ดูเม็ดอาร์คเนี่ยตามขอบนะครับเนี่ยขอบกระบะเนี่ยดูเลยนะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ จะมีเม็ดอาร์คให้เราดูให้เราสังเกตนะมาดูกระบะนะครับ ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเนี่ยดูเลยนะ สังเกตง่ายๆเนี่ยยังอยู่เดิมคงสภาพนะน็อตเดิมนะครับมาดูพื้นลอนกระบะเนี่ยยกขึ้นดูอย่างนี้เลยนะนี่ลอนกระบะนะครับ เดิมเนี่ยเบิ่งเอาร่องอุดรูดอุดรูดนะครับ ไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะครับ ดูเลยนะ ต่อไป เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องนะครับ สภาพใต้ท้องเนี่ย ดูทุกส่วนที่สำคัญนะครับรถของเรานะเบิ่งเอาคุณนะ ยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลย ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันการันตีนะนี่นะครับ ฝาท้ายเนี่ย ฝาท้ายเดิมนะ ฝาท้ายเดิมเนี่ยมี roll bar นะครับ <laughs> roll bar ด้านหลังนะ roll bar เสริมด้านหลัง อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ เพื่อความสวยงามนะ ฝาท้ายเดิมไฟท้ายเดิมเลยนะ มานะครับ ต่อไปมาดูสภาพภายในฝั่งซ้ายนะครับ นี่4ประตูนะคันนี้4ประตูกว้างขวางเป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับ เป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะ มาดูสภาพภายในฝั่งซ้ายกันเลยนี่ สวยนะครับ ภายในดูแผงประตูนะ ฝั่งซ้ายแผงประตูเดิม บูด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีครีมนะ กระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโรงงานใช้งานได้ปกติเลย คอนโซลเดิม คันนี้แอร์แบ็กคู่นะ แอร์แบ็กคู่เลยนะครับ ปี 2017 คอนโซลเดิมนี่ เบาะภายในสวย คันนี้สะอาดสวยงามเป็นเบาะสีครีมนะครับ เบาะผ้าสีครีมเนี่ยดูเลยสภาพนะสวยมากเบาะอ่ะ คงสภาพเลยนะครับนี่ไหมป๊อดไม่มีริ้วรอยเลย เนี่ยดูนะ ขอบตะเข็บเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ ดูลายผ้านะครับ ดูลายผ้านะเนี่ย อยู่เดิมคงสภาพเลยเนี่ยนะรอยเนี่ยนะครับ ป๊อดนี่ไหมเบื้องสภาพผ้านะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยขาดเลยนะ งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เกียร์คันนี้เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดน้ำมันทนทานบอกเลยนะ นี่สวยมากสวยมากนะ ภายในสวย ป๊าดนี่ไหมงามคักอิหลีคันนี้นะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ 300,000 นิดๆคุ้มนะ นี่ได้ D-Max All New ปี 17 เลยนะครับ ดูประตูด้านหลังนะครับเนี่ยแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้า เบาะภายในเบาะผ้าสีครีมสะอาดสวยงามมาก ผมบอกเลยนะ สะอาดมากคันนี้ ดูแลรักษารถได้ดีนะนี่ดูสภาพเบาะเลยนะครับ เนี่ยลายผ้าต่างๆนะ อยู่เดิมคงสภาพนะครับฝ้าเพดานเดิมนะ สะอาดสวยงามพูนะเบิ่งเอาป๊าดนี่ไหม งามอิลิคันนี้นะครับ บอกเลยคุ้มนะ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ มาเลยนะ เนี่ย สภาพนี้คุ้มนะครับ300,000นิดๆเนี่ยคุ้มมากคุ้มมากนะ นี่นะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะ ภายในฝั่งซ้ายนะครับ ที่ให้ดูให้ชมกันนะ ต่อกันเลยนะครับ นี่มาดูขอบประตูเม็ดอาร์คนะครับ ประตูรถมีกี่บานแกะดูเลยนะ ดูเม็ดอาร์คขอบยางขอบประตูเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ ประตูด้านหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะ อยู่ครบเลยรอยเว้ารอยบากของเดิมเนี่ยดูเลยเนี่ยรอยเว้ารอยบากแบบนี้นะครับ อยู่เดิมคงสภาพเลย สบายใจหายห่วงได้นะครับ ให้มีเม็ดอาร์คนะ ผมบอกเลยชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้มีเม็ดอาร์คนะนี่ ถ้าชิ้นส่วนไหนนะครับ เม็ดอาร์คหายไปแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะของชิ้นส่วนนั้นๆนะครับเอามาดูประตูด้านหลังนะเนี่ยนะครับ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยขอบประตูด้านหลังเนี่ยนะครับ อยู่เดิมเลยนะรอยเว้าเนี่ยรอยเว้ารอยบากแบบนี้นะครับ ต้องมีนะทำใหม่ไม่ได้นะทำใหม่ไม่เหมือนเดิมนะครับ แน่นอนเลย อันนี้คงสภาพบอกเลยนี่นะครับ ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะรถของเรา สำคัญนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คสำคัญเป็นส่วนที่สำคัญนะอยู่เดิมๆเลย คุ้มคันนี้นะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากนะ มาดูขอบกระบะหน่อยนี่นะครับ ขอบกระบะฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะ อยู่ครบเลยกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดู ดูโอ้ยลืมให้ดูน็อตนะเนี่ยน็อตประตูนะครับน็อตประตูฝั่งซ้ายเนี่ยตัวบนตัวล่างเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะน็อตดูเลยนี่นะครับนี่น็อตเดิมนะ ประตูนะครับตัวบนตัวล่างสติกเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะนี่สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เดิมๆเลยเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะเดิมไม่เดิมดูเอาเนี่ยสติกเกอร์ ชิ้นนี้ติดมาจากโรงงานนะติดมาจากโรงงานนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอะไรมาติดเลอะอยู่ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยติดมาจากโรงงานยังคงอยู่นะครับ สภาพนี้นะ ต่อไปนะครับมามุดดู เดี๋ยวให้ดูให้ชมนะแชทซีนะครับ ดูแชทซีเลยฝั่งซ้ายดูพูดนะเบิ่งเอาเห็นไหมแชทซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อนะ ไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเบิ้งพูดนะ นี่ให้ดูกันอย่างนี้นะครับ สภาพรถของเรานะ ต่อไปนะครับมาดูภาษีป่ะเนี่ยนี่คันนี้ภาษีตุลานะครับ ตุลา68เลยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะ หลังคานะครับ หลังคาเดิมสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศนะครับ อยู่ด้านข้างฝั่งขวานี่รถสวยพร้อมใช้งานบอกเลยคันนี้นะ ใครหาอยู่นะครับ รีบมานะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนี่ สวยสุดๆ ราคาเบาๆเร้าใจ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ อ่ะนะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราให้ดูให้ชมนะสำหรับ รถคันนี้นะครับนี่จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max All New นะครับคันนี้นะ เครื่องยนต์ 1.9 แล้วโทษที <laughs> คันนี้นะครับ All New 4 ประตูตัวเตี้ยเครื่องยนต์ 1.9 นะ ปี 2017 นะครับ ปี 2017 ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแลวชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ